Crypto พุ่งแรงเขียวทั้งตลาด Bitcoin บวกกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร ข่าววันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคมครับ อยู่กับผมแน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็ขออนุญาตทักทายนักลงทุนทุกท่านนะครับผม ก็สำหรับเช้าวันอังคารนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหลายๆท่านเนี่ยที่นอนไวแล้วก็ตื่นมาก็ค่อนข้างที่จะตกใจแหละ แล้วก็สามารถดูราคาได้นะผมไม่ได้ฝันแน่นอนครับผม ก็ตื่นมาพบกับความจริงได้เลยนะครับผม ราคาของ Bitcoin เนี่ยปรับตัวบวกกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ยืนเหนือ สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รวมไปถึงในส่วนของ Ethereum กับทางเหรียญ บี เอ็น บี เองเนี่ยก็บวกกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลังจากที่ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าผ่านวิกฤตมาค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับผม ก็ภายใน เจ็ด วันเนี่ยมีธนาคารล้มกว่า สาม ธนาคาร แล้วก็ทำให้ตัว Stablecoin ชื่อดังนะครับผมในโลกของ Crypto ที่มี Market Cap อยู่อันดับสองเนี่ยอย่าง USDC นะครับผมจากทาง Circle แล้วก็ Coinbase เองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการหลุดเป๊กไป ราวๆ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมจาก หนึ่ง ดอลลาร์ที่ควรจะเป็นเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดเก้า กว่าๆหรือ ศูนย์จุดแปด ปลายๆนะครับผม ศูนย์จุดแปดเก้า ถึง ศูนย์จุดเก้า เนาะก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ตลาด Crypto เองเนี่ยเรียกได้ว่าร่วงลงมากระหน่ำเลยนะครับผมจาก จากอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับผมก็ร่วงลงมาต่ำกว่า สองหมื่น นะครับผมอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็จังหวะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าใครที่มีการเก็บของหรือเรียกง่ายๆว่ากล้าในวันที่คนอื่นกลัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะยิ้มปริ่มนะครับผมก็ หมื่นเก้าพัน กว่าๆเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นมา สองหมื่นสี่พัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ราวๆเกือบๆ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี เลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับผู้กล้าในจังหวะนั้นเนาะแต่ว่า ก็อยากจะแนะนำว่าอ่าใครที่อยากจะมีความกล้าแบบนั้นเนี่ยก็ควรที่จะบริหารเงินของท่านให้แต่พอดีแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถรู้เนาะว่าวิกฤตตรงนั้นเนี่ยมันจะกลับมาได้ดีแบบนี้ทุกครั้งไปหรือเปล่านะครับผมหรือบางครั้งเนี่ย มันอาจจะลงไปแล้วลงไปไกลมากกว่าเดิมนะครับผมก็ขอแสดงความเป็นห่วงแล้วกันนะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านเนี่ยบริหารเงินของหน้าบริหารหน้าตักของทุกท่านให้ดีแล้วกันนะครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยจริงๆเนี่ย รายการ Crypto Coffee วันนี้เนี่ยไม่ได้มีข่าวอะไรเป็นพิเศษนะครับผมก็มาแสดงความยินดีแล้วก็รวมไปถึงต้องการที่จะมาสรุปภาพรวมให้เห็นแล้วกันนะครับผมว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงสุดสัปดาห์ล่าสุดนะครับผมแล้วก็วิกฤตนั้นนะค่อนข้างที่จะน่ากังวลไหมแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยที่ตลาดเขียวขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแน็กจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็เหตุผลนะผมที่ทำให้ตัวของ Bitcoin เองเนี่ยร่วงไปต่ำกว่า สองหมื่น นะผมแล้วก็กลับขึ้นมายืนเหนือ สองหมื่นสี่พันสามร้อย ได้เนี่ยเรียกได้ว่าข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะเกี่ยวโยงกันนะครับผมหรือว่าเป็นข้อมูลกลุ่มเดียวกันละกันนะครับผมโดยทาง Crypto Coffee เนี่ยขออนุญาตสรุปข้อมูลมาเป็นไทม์ไลน์ประมาณนี้นะครับก็คือเริ่มต้นเองเนี่ยจาก เหตุการณ์ที่ Silvergate Bank นะผมมีการปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย Crypto Coffee ก็ได้รายงานไปในช่วงวันพฤหัสก่อนแล้วนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นถัดมานะผมในช่วงปลายสัปดาห์นะครับผมก็คือวันเสาร์ก็ได้มีการปิดตัวของทาง Silicon Valley Bank นะครับผมหรือว่าเรียกสั้นๆว่า เอส วี บี นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเลยนะครับผมเนื่องจากว่าก็มีหน่วยงานจำนวนมากโดยเฉพาะในกลุ่มสตาร์ทอัพนะครับผมที่มีการฝากเงินไว้กับทาง Silicon Valley Bank เป็นจำนวนมากเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย สาเหตุที่มีการปิดตัวลงเนี่ยหลายๆแหล่งข่าวเนี่ยก็ให้รายงานใกล้เคียงกันนะครับผมว่าทาง Silicon Valley เองเนี่ยก็ได้มีการขาดสภาพคล่องนะครับผมจากการที่เฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วแล้วก็แรงเกินไปนะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยลูกค้าที่เป็นกลุ่มสตาร์ทอัพนะครับผมก็คือกลุ่มใหญ่ของเขาเนาะก็ได้มีการถอนเงินฝากนะครับผมเพื่อที่จะรักษาสภาพคล่องให้กับตัวของแพลตฟอร์มหรือโปรเจกต์ของตนเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลให้ทาง Silicon Valley เองเนี่ยขาดทุนนะครับผมจนต้องขายพันธบัตรรัฐบาลนะครับผมที่ธนาคารถือไว้นะนะครับนะครับผมโดยขาดทุนเนี่ยอยู่ราวๆ หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์เลยนะครับผม ซึ่งยังไงก็ตามเนี่ยก็มีแถลงการณ์นะครับผมจากทาง เอส วี บี ก็ได้มีการบอกนะว่า ทางลูกค้าเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเข้าถึงเงินฝากประกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยก็ให้เวลาไม่เกิน สิบสาม มีนาคมหรือว่าเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ เอส วี บี มีการปิดตัวลงเนี่ยก็ Signature Bank นะผมก็หนึ่งในธนาคารที่เป็น Cryptocurrency Friendly รายใหญ่นะผมก็ถูกปิดตัวลงตามเหมือนกันโดยทางอเมริกาเนี่ยก็ได้มีการแจ้งนะผมว่าเพื่อป้องกันให้วิกฤตธนาคารเนี่ยลุกลามไปไกลยิ่งกว่านี้นะครับผมโดยทาง Signature เองเนี่ยก็มีการประกาศออกมานะผมว่าผู้ที่ฝากเงินอยู่ใน Signature Bank เองเนี่ยก็จะได้รับเงินคืนทุกบาทและก็ทุกคนเลยนะครับผมเอาขออภัยฮะเงินคืนครบถ้วนทุกคนอาจจะไม่ได้มีฝากเงินเงินบาทเนาะก็เหตุการณ์ถัดมานะผมทำให้ USDC Stablecoin ชื่อดังใน Cryptocurrency เนี่ยมีการหลุด peg นะครับผมหลังจากที่ เอส วี บี หรือ Silicon Valley เนี่ยถูกปิดตัวลงนะครับผมเพราะอะไร Circle เนี่ยได้มีการฝากเงินนะผมกว่า สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจาก Reserve ของตนเองเนี่ยอยู่ที่ Silicon Valley Bank ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดเรียกว่า Panic Sell แล้วกันนะครับผมทำให้ตัวของ USDC เนี่ยมีคนแห่เทขายเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมหลุด peg ไปอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดแปดเก้า ดอลลาร์นะครับผมจากที่ผมเห็นนะต่ำสุดก็ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทั้งที่ควรจะเป็น Stablecoin ใช่ไหมครับควรที่จะ peg หนึ่งต่อหนึ่งต่อดอลลาร์นะครับผมตรงนี้เนี่ยทาง Circle เองก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะครับผมว่าเงินที่ติดอยู่ใน Silicon Valley ทั้งหมดเนี่ยก็ได้มีการ เตรียมที่จะนำคืนมาทั้งหมดนะครับผมในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการฝากเข้ากับทาง partner ก็คือ Cross River Bank นะครับผมรวมไปถึง บี เอ็น วาย Mellon นะครับผมเพื่อที่จะมีการเข้าไปซื้อขาย USDC ได้แบบอัตโนมัตินะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย USDC เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่ามีการ back ด้วยพันธบัตรระยะสั้นอยู่ราวๆ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเป็นเงินสดนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าเกิดวิกฤตขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีสภาพคล่องที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับผมติด top ในโลกของ Cryptocurrency นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีเงินสดนะครับผมฝากอยู่ทั้งหมด สี่ที่นะครับผมในแบงก์ปัจจุบันแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ใน บี เอ็น วาย Mellon นะครับซึ่ง ในช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ อย่างที่ผมบอกนะว่ามีคนวิตกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเทขาย USDC เป็นจำนวนมากนะครับผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมก็ไปแอบเห็นนะผมว่าคุณวิตาลิกนะครับผมก็เจ้าพ่อ Ethereum เนี่ยก็ได้มีการเก็บนะครับผมทั้ง USDC ทั้งเหรียญ DAI ในช่วงที่มันหลุด peg ลงไปนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยทาง USDC เนี่ยก็กลับมา peg ที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์แล้วนะครับผมแล้วก็อาจจะมีช่วงที่เกินหนึ่งดอลลาร์ไปด้วยจากที่ผมเห็นก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ารวมๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าตลาดเนี่ยคลายกังวลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเหตุการณ์ถัดมานะผมก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ตลาดเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะผมจากที่แดงๆอยู่เนี่ยก็ดีดตัวเขียวขึ้นมาเลยนะครับผมหลังจากที่ทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับผมหรือทางเฟดเองเนี่ยก็ได้มีการประชุมฉุกเฉินในวันที่ผ่านมานะผมหลังจากที่ธนาคารหลายแห่งในอเมริกาเนี่ยก็ได้เกิด bank run ขึ้นนะครับผมโดยทางเฟดเองเนี่ยก็ได้มีการ ประกาศนะผมจัดตั้งกองทุนนะครับผมมูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะหนุนหลังธนาคารแล้วก็บริษัทรับฝากเงินอื่นๆนะครับผมหลังจากที่ธนาคารหลายแห่งเนี่ยก็ล่มสลายลงไปนะโดยตรงนี้เนี่ยกองทุนเนี่ยก็ได้มีการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยแน่ใจนะผมว่าทางลูกค้าเองเนี่ย สามารถที่จะถอนเงินออกได้ตลอดเวลาแล้วก็ในกลุ่มธนาคารที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็มีสภาพคล่องเพียงพอที่จะทำให้ support ลูกค้าในเวลาที่มันมีปัญหาหรือว่าเกิดความวุ่นวายแบบวิกฤตในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นนะครับผมโดยตรงนี้เนี่ยหลังจากเฟดได้จัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการตอกย้ำอีกนะครับผมแล้วว่ามีการประกาศออกมาว่าประชาชนเนี่ยสามารถที่จะสบายใจแล้วก็เข้าถึงเงินตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางอเมริกาเองนะผมหรือว่าจะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงทองคำ Crypto เองก็ตามนะผมรวมไปถึง ข่าวดีต่อเศรษฐกิจทั่วโลกเลยในในภาพของมหภาคนะผมว่าตรงนี้เนี่ยก็จะไม่เกิดวิกฤตบานปลายเป็นโดมิโนเกิดขึ้นอย่างปี สองพันแปด ที่ผ่านมานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถัดมาเนี่ยจะมีอะไรอัปเดตให้ฟังเนี่ยเดี๋ยว Crypto Coffee จะอัปเดตให้ไม่พลาดแน่นอนครับ ก็สุดท้ายนะผมขอสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะผมว่าหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Crypto นะ Bitcoin เนี่ยตกไปต่ำกว่า สองหมื่น แล้วก็เขียวขึ้นมาพุ่งแรงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมกลับมายืนเหนือ สองหมื่นสี่พันสามร้อย ได้นะผมรวมไปถึง Ethereum บี เอ็น บี เองเนี่ยก็พุ่งกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะผมตรงนี้เนี่ยเพราะอะไรนะผมหลักๆเลยเนี่ยก็แน่นอนเลยว่าช่วงที่ธนาคารล้มเนี่ยตรงนั้นเนี่ยคนก็วิกฤตเนาะเกิดวิกฤตขึ้นคนก็เรียกได้ว่ากังวลแล้วก็แห่เทขายกันรวมไปถึงไอ้ธนาคารที่ล้มเนี่ย Silicon Valley เนี่ยก็ส่งผลต่อ USDC ด้วยนะครับผมทำให้หลุด peg ตรงนั้นคนก็ยิ่งกังวลไปเพราะว่า USDC เนี่ยก็เป็น stable coin ที่เป็น top สองของ cryptocurrency ในปัจจุบันนะผมรองแค่ USDT เท่านั้นนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเฟดก็ได้จัดตั้งกองทุนขึ้นมานะครับผมหลังจากที่มีการประชุมฉุกเฉินแล้วตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคลายกังวลในส่วนของ bank run ที่จะเกิดขึ้นนะผมธนาคารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเสี่ยงต่อการล้มละลายแล้วดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลดีนะผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยเหตุผลที่มันเขียวอีกเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับผมผมจะพูดให้ฟังนะครับก็คือนอกจากเรื่องของเฟดเข้ามาอุ้มธนาคารแล้วเนี่ยจริงๆนะครับตลาดเนี่ยก็คลายกังวลเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหตุผลที่ธนาคารเหล่านี้เนี่ยล้มละลายเนี่ยเพราะว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยที่รุนแรงเกินไปนะผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง trigger แล้วกันที่อาจจะทำให้เฟดเนี่ยชะลอการขึ้นดอกเบี้ยได้นะผมหรือว่ามีการลด จุดสูงสุดหรือว่าจุด peak ของดอกเบี้ยเนี่ยลงไปในปีนี้นะครับผมรวมไปถึง ในส่วนของ Crypto เองเนี่ย Bitcoin เนี่ยก็แสดงความเป็น safe haven นะครับผมทำให้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ตัวของ อ่าตลาดเนี่ย หรือว่านักลงทุนนะครับผมที่มีการฝากเงินอยู่ในธนาคารต่างๆเนี่ยของรัฐบาลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางอเมริกาเองก็ตามนะครับผมก็มีความไม่เชื่อใจธนาคารมากยิ่งขึ้นตรงนี้เนี่ยเขาก็มองหา safe haven อื่นๆนะครับผมก็ทำให้ตัวของ Crypto เองหรือว่าตัวของ Bitcoin เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าแน่นอนเลยว่า Bitcoin เนี่ยเป็น Decentralized นะครับผมก็ทำให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยก็ศรัทธาใน Bitcoin หรือว่าใน Crypto มากขึ้นแล้วก็นำเงินกลุ่มนั้นน่ะเข้ามาในตลาดของ Cryptocurrency นะครับผมก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตลาดเนี่ยเขียวขึ้นมารุนแรงแบบนี้เลยแล้วก็ Bitcoin เนี่ยก็เขียวแรงกว่าชาวบ้านเขานะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรายการ Crypto Coffee วันนี้ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมหามาแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเนี่ยก็จะเป็นผลดีนะผมหวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีนะผมให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับผมเพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของ Cryptocurrency เลยนะผมแล้วก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในจุด bottom หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าก็หวังว่าข้อมูลนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ให้กับนักลงทุนทุกท่านแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีเวลาฟังหรือว่าหาข้อมูลนานเนี่ยก็สามารถมาฟัง Crypto Coffee สรุปได้ภายในแค่สิบกว่านาทีเท่านั้นอาจจะสิบนาทีเท่านั้นด้วยซ้ำนะครับผมก็ขออนุญาตใครที่ชื่นชอบรายการดีๆคลิปดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือว่า Subscribe แล้วก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยสามารถทำคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้ต่อไปได้นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากติดตาม Crypto Coffee เนี่ยก็สามารถติดตามได้เลยทุกเช้าวันอังคาร เจ็ดโมงตรงนะครับผมแล้วก็วันพฤหัสด้วยนะครับที่ YouTube Cryptomind Group นะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยก็ขออนุญาตล่ำลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของ Cryptocurrency นะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขกับตลาดเขียวๆแบบนี้แล้วก็หวังว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปอีกนานๆนะครับผมในตลาดที่เขียวแบบนี้อาจจะเป็น bull run ไปเลยก็ได้นะครับผมก็ยินดีมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ได้รับข้อมูลดีๆเต็มอิ่มในทุกเช้าวันอังคารวันพฤหัสกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแน็ก วรเมธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ